Akhir sekali ni kita nak berpisah dengan satu laporan khas.
Ha.
รายงานพิเศษ
Hari ni nak mengena pada hal tajuk dia hari ni,
Mhm.
ตากใบต้องไปต่อ
Tabah ni mesti lagi kena pergi ke depan.
Hmm.
Ha, walaupun umur apa nama ni,
Kisnya.
kes dia tu sudah tamat sekalipun, tetapi masih lagi duduk di dalam ingatan orang tempat teh.
Bagi sebagai permulaan perasaan bagi keluarga.
Hmm. Nah, tu dia. Walaupun dah bayar duit pemulihan setara mana sekalipun adik kakak, tetapi dendaman keseksaan pada dua puluh tahun yang telah lepas baru ni masih lagi diingati oleh orang tempat teh selama-lamanya.
Hmm.
InsyaAllah kita pergi ikuti laporan khas dan kita klik berjumpa lagi pada besok hari di tempat dan juga masa yang sama.
InsyaAllah.
Terima kasih yang sudah ikuti. Assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.
หลังจากศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งตัดสิน สั่งจำหน่ายคดีตากใบ วันนี้วิถีชีวิตของคนตากใบจังหวัดนราธิวาสยังคงดำเนินไปตามปกติ โดยบรรยากาศที่ตลาดนัดตาบาหรือตลาดนัดพรมแดนไทยมาเลเซีย อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส หนึ่งในตลาดการค้าชายแดนที่สำคัญระหว่างไทยและมาเลเซีย เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง ตลาดนัดตาบาหรือตลาดนัดตากใบ ตั้งอยู่ตรงปากน้ำบางนารา เป็นช่องทางการท่องเที่ยวและค้าขาย ตลอดจนจุดเชื่อมต่อชายแดนระหว่างด่านศุลกากรตากใบประเทศไทย และด่านศุลกากรเพนกาลันกูโบ รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย ซึ่งแต่ละวันจะมีคนไทยและชาวมาเลเซีย ใช้บริการเรือข้ามฟาก เดินทางเข้ามาจับจ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคที่ตลาดนัดแห่งนี้ไม่ขาดสายนายดายาเจ๊ยะปา คนขับเรือข้ามฟากบริเวณท่าเรือด่านพรมแดนไทยมาเลเซียตลาดนัดตาบาเล่าให้ฟังว่า หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้น ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้ง มีชาวมาเลเซียข้ามฟากเข้ามาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดเพิ่มมากขึ้น ยิ่งในช่วงวันหยุดเทศกาลสำคัญของมาเลเซีย ก็จะมีนักท่องเที่ยวพาครอบครัว เดินทางมาท่องเที่ยวแบบไปเช้ากลับเย็น เพื่อมาซื้อของและทานอาหารที่ร้านค้าฝั่งไทยจำนวนมาก โดยค่าบริการเรือข้ามฟากตกคนละ ห้า ริงกิต คิดเป็นเงินไทยคือ สี่สิบ บาท
ช่วงช่วงนี้คือว่าเศรษฐกิจกลับมาได้ดีครับ ตั้งแต่หลังโควิดนี่คือว่าฟื้นฟูได้ดี ถ้าว่าจะเป็นช่วงเช้าจะเป็นคนมาเลข้ามมาเยอะ ข้ามมาซื้อของฝั่งฝั่งฝั่งไทยนี่ก็ว่าเป็นตลาดนัดตาบา ซื้อของกลับไปทำกับข้าวอะไรที่นู่น ถ้าเป็นช่วงเย็นจะเป็นคนไทย ไปทำงานฝั่งมาเล จบจบเรียบร้อยก็กลับกลับไปฝั่งมาเลคึกคักมานะครับตั้งแต่หลังโควิดนี่คือว่าฟื้นฟู กลับมาได้ดี
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านกะเปาะ ซึ่งเปิดร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆ มีทั้งปลีกและส่ง จำหน่ายภายในและต่างประเทศบอกว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซีย เพราะราคาฝั่งไทยจะถูกกว่ามาก รายได้ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดี ขายของได้ เศรษฐกิจการค้าการขายของตลาดนัดตากใบกำลังค่อยๆกลับมาฟื้นตัว แม้จะยังไม่คึกคักเท่าในอดีต แต่ก็พอทำให้ผู้คนที่นี่กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง เมื่อถามถึงความคาดหวังของชาวตลาดนัดตากใบ สิ่งที่ผู้คนที่นี่อยากเห็นคือบ้านเมืองสงบสุขไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเพราะเมื่อใดที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในพื้นที่ก็จะส่งผลกระทบกับบรรยากาศการค้าการท่องเที่ยวไปด้วยทุกครั้งนอกจากนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องและจริงจังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวพร้อมทั้งเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวในพื้นที่และขอให้มั่นใจในความปลอดภัยตากใบนราธิวาสวันนี้ไม่ได้เงียบอีกต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสรายงาน